สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาร่วมกับองค์กรพันธมิตร สิบห้า หน่วยงานด้านการศึกษา จัดประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติและนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ThaiCER สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดการศึกษาเพื่ออนาคต The Education for the Future นำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษา กล่าวว่า ThaiCER สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายสำคัญ คือการนำประสบการณ์ของระดับนานาชาติ ขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาผ่านงานวิจัย รวมถึงยกระดับคุณภาพงานวิจัยทางการศึกษาของประเทศ
เป้าหมายสำคัญก็คือวันนี้จะเป็นการนำเอาประสบการณ์ในระดับนานาชาติ ในการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาผ่านงานวิจัยนะครับ ซึ่ง ก็มีวิทยากรที่สำคัญมากมาจาก โอ อี ซี ดี นะครับ เนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังสมัครเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ทบทวนบทเรียนจาก หลายๆประเทศนะครับที่เขา ยกระดับคุณภาพการศึกษาเข้ามาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้จากนานาชาติด้วยนะครับ แล้วก็เป้าหมายอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือว่า เราต้องการยกระดับคุณภาพงานวิจัยทางการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ทางสภาศึกษาเรากับทาง ทางกสศนะครับ เราจะร่วมกันจัดตั้งสมาคมการวิจัยทางการศึกษาเรียกว่า เทรา นะครับ Thailand Education Research Association ซึ่ง เมื่อเราตั้งสมาคมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ World Education Research Association หรือ เวรา นะครับ สภาการศึกษาเนี่ยในในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่จะต้องกำหนดนโยบายอยู่บนฐานข้อมูลสำคัญเนี่ยนะครับ แล้วก็งานวิจัยที่ที่มีคุณภาพ นโยบายที่จะมีคุณภาพก็ต้องมาจากงานวิจัยที่มีคุณภาพครับ
วันนี้เนี่ยเห็นความเชื่อมโยงที่สำคัญนะครับที่เราพยายามที่จะสร้างให้เกิดกลไกนะครับในการเชื่อมโยงระหว่างงานวิจัย การพัฒนานวัตกรรมนะครับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการศึกษาเนี่ยสู่การนำไปใช้ประโยชน์ในทางนโยบายแล้วก็การสร้างการเปลี่ยนแปลงในแวดวงการศึกษาของเรานะครับในระยะยาว
ภายในการประชุมมีบรรยายพิเศษจากนักวิเคราะห์นโยบายทั้ง โอ อี ซี ดี และจากเวร่า รวมถึงการนำเสนองานวิจัยระดับชาติและนานาชาติจำนวน สิบหก ห้องย่อย ที่สำคัญจากนักวิชาการ ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รวมถึงนิทรรศการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งการวิจัยถือเป็นกลไกสำคัญในการกำหนดนโยบายทางการศึกษา